สวัสดีครับผม วิถีบ้านนา นาทมชาแนล เกี่ยวหญ้าครับ เกี่ยวหญ้ายามแลง ดอกหญ้านำข้างทาง งามๆ แต่รถไถไป จั่งลุยน้ำลุยตมไปได้ หม่องเกี่ยวหญ้ามันอยู่เลาะน้ำครับ ถ้ามอไซค์พ่วงข้างมามันไปยาก ฮอดหม่องเกี่ยวหญ้าเลยครับ กลางน้ำเลย พุ้นน่ะ ทางนี้ป่าหญ้าหุ่งตึงอยู่ มีแต่น้ำเลยอยู่ในนี่ เพียงหัวเข่าพุ้นล่ะ นี่ก็น้ำ นี่ก็น้ำ สามโมงกว่า สิบห้า นาฬิกากว่าๆ จักหน่อย ก็สิเกี่ยวนำทางรถถอยลงมานี่แหละ แล้วก็สิออกไปพู้น ออกเมือทางนี้เลย บ่คืนเมือทางเก่าเลย สิคืนไปทางใหม่ อ้อมไปทางใหม่ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ยามน้ำขึ้น เกี่ยวหญ้าก่อนพี่น้องเอ้ย จอดรถทิ้งไว้นี่ก่อน สิได้ลงไปพุ้นละ ลงไปเลาะตีนน้ำพุ้น ลงไปยามเบ็ดพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดเหยื่อเขียดถิ่มไว้ตั้งแต่มื้อเช้าวานนี่ แดดเบิดมื้อวาน มื้อนี้อีกแดดเบิดมื้อ เขียดมันตายมันยังบ่ ไปลุ้นนำกันพี่น้อง เบ็ดบ่หลายดอก เบ็ดใส่เบ็ดไปพอสิบหลังบ่บอก เหยื่อเขียด ไปลุ้นเบิ่ง มันสิมีเขียดคาเบ็ดบ่ หรือว่ามันตายเบิดแล้ว มีปลาถืกพอโตบ่ หลังแรกครับพี่น้อง เหยื่อเขียด ต่อ ตาย ต่อมาเอา ตายพี่น้องเอ้ย เขียดมันฮ้อนแดดตาย แต่เมื่อวานนี่คิดบ่คิดว่า อันนี้ อันนี้ร้อนครับ มันปลาดิ้นหรือไสเนาะ นี่ถือเบ็ดบ่เนาะ ยังดิ้นบ๊อบเบิด ทางหน้าพุ่นล่ะพี่น้องนี่ทางยัง ใส่เบ็ดไปพุ่นดิ้นอยู่ทางพุ่น เขาเขาเจ้าก็ ทั้งเขาทั้งหญ้าเนาะ ผสมกันไป นี่แหละพี่น้องไปทางนี้แหละ โอ้ถืองูระบาดนี่ ถืองูเลยพี่น้องเอ้ยพูดน่ะ มันแต่แห ตายแล้ว โอ้ตายแล้วเอายังมันตายอยู่ งูแต่แหพี่น้องงูแต่แห ว่าแม่นงูแต่แหเป็นงูไอ้ งูแต่เตี้ย เดี๋ยวปลดก่อนพี่น้องเอ้ย ปลดออกก่อน เอ้ย ทำไมจังมากินเบ็ด ไม่เขียดจังสิ เออเออ หลุดแล้วพี่น้อง ไป ลงน้ำ โอ้ยลงน้ำไปแล้ว เออ เอาเสียบไว้นี่พี่น้องขั้นเบ็ดบ่ไปน้ำดอก เดี๋ยวไปลุ้นทางหน้าครับผมถืองูอยู่คือเก่าบ่จักดอก โอ้ขั้นนี้จมเลยพี่น้อง จักปลายังไม่กินจักอยู่บ่อยู่พุ่นน่ะ ขั้นเบ็ด โกงคงลงอยู่ โอ้ยยันหลุดอยู่ นั่น หลุดอีหลี โอ้หลุดพี่น้องหลุด ขั้นเบ็ดโกงลง มาจุ่มลงพื้นเลยวะ มันปลายังไม่กินพี่น้องเลย เอา หลังนี้ก็โก้งคงนุ่มพี่น้องคุณน่ะ มันยังงูบ่ หลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้ว นั่นยังงูอยู่หลุดแล้ว หลุดต่อไป ยังมีหลอน ยังมีหลอนพี่น้อง เฮ็ดบ่หลายขั้นหรอก ยังมีเหลืออีกขั้นหนึ่ง ใส่ด้านเดียวนี่นี่ก็หลอนคือกัน โอ้อันนี้บ่หลอน เขียดตาย หลังนี้ก็โก้งโค้งโน่งพี่น้องคุณน่ะ โอ้ย หลุดหมดเนาะคุณไหม โอ้ โก้งโค้งโน่งอยู่ บ่มีปลาหรอกพี่น้องมันหลุด บ่ได้มายาม ก็ดิ้นหลุดเบิดนั่นแหล้ว โอ้ หลุดเบิดพี่น้องเลย บ่มีปลาดอก บ่มีปลาติดดอกเพิ่นน่ะ เสียกเบ็ดก็จนงานคัน โอ้อันนี้ก็หักเลยพี่น้อง คันเบ็ดหักเลยวะ เดี๋ยวสองหลังพี่น้อง เอา เขียดตัวนี้บ่ตายพี่น้องเอ้ย นี่เขียดตัวนี้บ่ตาย ดิ้นอยู่ ปล่อยไป เดี๋ยวลังเดียวบาดนี่ ลังเดียวจักที่ใส่ ใส่เบ็ดห่างๆเลย เบ็ดเหยื่อเขียด ได้ใส่ห่างๆ แล้วที่สุดพุ่นละ สุดแก่กันแท้พุ่นละ โอ้ คือสูงคักแต่บาดนี่คันเบ็ด อืม เพียงสี่พี่น้อง นั่นหยังกินเบ็ด เบ็ดบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย เบ็ดขาดเลยไหม พูดอ่ะ ยังมากินวะ เบ็ดขาดเลย เบิดแล้วพี่น้อง บ่ได้จักตัว ต้องมาแก้มือใหม่แบบนี้ เพราะว่าใส่ตั้งแต่มื้อเช้า ใส่แต่ตอนเช้าของมื้อวานนี่ มื้อแลงของมื้อ นี่ จังมายามเฮ็ดจั่งใดซั่น สี่สิบแปดชั่วโมง ใส่เบ็ดไว้ แก้มือครับไม่นานแล้วเดี๋ยว เขียดยังหลายอยู่เดี๋ยวผมสิมาแก้มือ เกี่ยวหญ้าพอแล้วครับ จะได้กลับแล้วบาดนี้ ค่ำแล้ว เมฆก็ตั้งเข้าฝนที่ตกแล้ว เดี๋ยวฟ้าวครับเพราะว่าอยู่กลางทุ่งเดี๋ยวนี้ ถ้าฝนตกมาแล้วมันจะออกเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ที่ได้ลาไปสั้นนี้ครับผม พบกันคลิปต่อต่อไป สวัสดีครับ